เทรดทองวันศุกร์ได้กำไรแล้วต้องเก็บต้องพักนะคะทุกคนสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะต้องบอกว่ากราฟทองนั้นอยู่ที่ area ราคา 2780 เป็น area แนวต้านค่ะทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการมาครั้งแรกนะคะแต่เนื่องจากกราฟทองค่ะประกอบด้วยช่วงนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนค่ะทำให้กราฟทองนั้นราคาขึ้นต่อเนื่องวันนี้ก็แพมเลือกเทรดหน้า buy มาตั้งแต่เช้าค่ะเพราะว่ากราฟนั้นเป็นเทรนขึ้นและรูปแบบของกราฟก็คือ pattern การขึ้นนะคะไม่ว่า time frame เล็ก H1 M5 นะคะก็แพมจึงเลือกเทรดหน้า buy ค่ะแต่ว่าเวลานี้ค่ะ 19:51 น.นะคะกราฟทองก็ยังวนอยู่ที่ area เดิมนะยังไม่สูงกว่าราคา 2780 ก็แพมมองว่าถ้ากราฟยังไม่ยืนเหนือ 2780 ในวันนี้กราฟอาจจะมีการย่อลงได้นะคะสำหรับ VIP ก็แพมแนะนำว่าเราได้แล้วเราเก็บเราพักไปใช้ชีวิตบ้างก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้ก็แพมก็นะมีสัญญาณโอ้โหหลายรอบมากประมาณสัก4รอบในการจุดเข้าวันนี้ตั้งแต่จุดเข้าตอนเช้าก็คือสวยเลยแล้วก็ตอนบ่ายอีก2รอบแล้วก็ตอนเย็นอีกนะคะแล้วก็ในส่วนของเวลาเนี้ยค่ะโค้ชแพมมองว่ามันอยู่ใกล้ area แนวต้านแล้วก็เลยมองว่างั้นเราเก็บกำไรแล้วก็พักผ่อนกันดีกว่านะคะวันนี้ก็แพมก็เลยขออนุญาตนะคะไม่ออกไปไลฟ์ค่ะแล้วก็นะคะขออนุญาตเก็บกำไรแล้วพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเรานะรักษาเงินรักษากำไรนะกอดหนาๆเยอะๆแน่นๆไว้ทำกำไรสัปดาห์หน้าก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วค่ะได้แล้วพักได้แล้วเลิกนะคะถ้าได้ไม่เลิกเดี๋ยวมันจะคืนตลาดนะคะเพราะว่าโค้ชแพมเคยเทรดท่านี้มันมีอยู่2อย่างคือ1ดันราคาขึ้น ต่อเนื่องเพราะ M15 เป็นรอจุฬาขายจะขึ้นแต่ว่าถ้ามองดูภาพรวมทั้งหมดแล้วมันยังอยู่ในกรอบ sideway ก็เลยมองว่าเอ๊ะไม่เล่นดีกว่ามันมีทั้งความเสี่ยงแล้วอยู่ๆถ้าแบบมีแรงพืดลงมามันก็อาจจะทำให้เราเสียจังหวะได้หรือกำไรอาจจะลดนะคะดังนั้นวิธีการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะในการเป็นเทรดเดอร์ข้อหนึ่งข้อสำคัญเลยนั่นก็คือได้กำไรสร้างความมั่นใจเดินไปเรื่อยๆพอร์ตจากเล็กจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นบวกกับประสบการณ์ความรู้ความเชี่ยวชาญและที่สำคัญอยากให้ทุกคนนะคะจดจำท่าเทรดและจุดเข้าต่างๆที่โค้ชแพมส่งให้ดูในตัวอย่างในคลาสนะคะซึ่งทุกคนก็จะได้ดูทุกจุดเข้าอยู่แล้วว่าตรงทุกอย่างที่โค้ชสอนคุณในคลาสเรียนนะดังนั้นขอให้ทุกคนนะคะจดจำท่าเทรดต่างๆแล้วตัดสินใจดีในการวางไม้วางหลอดกรณีที่ตรงแต่ถ้าไม่ตรงปุ๊บมีความเสี่ยงปุ๊บจะไม่เล่นทันทีแล้วก็จะไม่เล่นท่าที่มันไม่สวยนั่นเองนะคะขอทุกท่านค่ะมีวินัยรักษากำไรนะคะแล้วพบกับโค้ชแพมใหม่ในสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์นี้ก็แพมแม่บ้านเทรด Forex ค่ะมีกำหนดสอนนะคะคอร์สจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านรุ่น2ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ26 27 นี้สำหรับท่านที่กำลังเดินทางมาก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและพบกันที่จังหวัดขอนแก่นสำหรับค่ำคืนนี้ก็แพมก็ขออนุญาตพักนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่ช่องทุกช่องทางนะคะไม่ว่าเพจแล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาร่วมนะคะแสดงความคิดเห็นต่างๆรวมทั้งนะกดออเดอร์ด้วยกันแล้วก็นำแผนการเทรดที่โค้ชแพมนะคะวางไว้ให้แต่ละวันไปทำเงินเนาะขอให้ท่านนะคะบริหารทุนให้ดีแล้วก็จะมีกำไรศึกษาเรียนรู้ให้มากกำไรอยู่ตามความรู้และความสามารถของเราทุกคนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะกำไรในตลาดนี้อยู่ที่ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคล รู้เหมือนกันตัดสินใจต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเติบโตในตลาดนี้ได้คือการสะสมประสบการณ์ของตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจทุกท่านค่ะนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสนุกกับอาชีพเทรดเดอร์คืนนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ